คุณชูวิทย์ สิริเวชกุล ผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเดินเข้าไทยแตะระดับ 1 ล้านคนแล้วช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายการเจาะตลาดจีนที่ 5 ล้านคนในปี 2023 โดยคุณชูวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซินหัวว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนเป็นประโยชน์ต่อประเทศท่ามกลางแนวโน้มการฟื้นตัวจากการระบาดใหญ่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ด้านรัฐบาลไทยคาดครับว่าปริมาณการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวจีนแตะอยู่ที่ 4.46 แสนล้านบาท โดยคุณชูวิทย์เสริมว่าไทยกำลังร่วมมือกับสายการบินจีนและพยายามขยายเส้นทางบินระหว่างทั้งสองประเทศโดยเฉพาะเที่ยวบินสู่เมืองรอง บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยรายงานครับว่าจำนวนเที่ยวบินระหว่างจีนและไทยระหว่างเดือนตุลาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ 12,805 เที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 98 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนพร้อมคาดการณ์ครับว่าจำนวนเที่ยวบินจะอยู่ที่กว่า 46,000 เที่ยวภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ ก่อนหน้านี้ครับรัฐบาลไทยรายงานจำนวนนักเดินทางขาเข้าอยู่ที่ 9.47 ล้านคนระหว่างเดือนมกราคมถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบกับตัวเลขนักเดินทาง 11.15 ล้านคนตลอดปี 2022 อันหนึ่งครับนักท่องเที่ยวจีนคิดเป็นราวร้อยละ 28 ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ 40 ล้านคนที่เดินทางมาไทยช่วงก่อนการระบาดใหญ่ในปี 2019 โดยการท่องเที่ยวถือเป็นตัวเลขขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจหลักของไทยและครองสัดส่วนราวร้อยละ 12 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว